สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาแนะนำเมนูเพื่อสุขภาพนะคะ ปลากระพงเจียนนั่นเอง รองก้นจานด้วยขึ้นช่ายและต้นหอม อันนี้เราใช้ตั้งโอกับผักชีเนื่องจากขึ้นช่ายกับต้นหอมเราหมดนะคะ ก็แอพพลายได้เลยค่ะเพื่อน ตั้งโอเสียเร็วต้องรีบใช้ ปลาเพื่อนๆหมักน้ำปลาไว้สักครู่นะคะ น้ำปลาไทย แล้วก็กระเทียมสับเพื่อนๆทาให้ทั่วเนื้อปลา จะทำให้ปลาลดคาวลงและมีกลิ่นหอมขึ้น เพื่อนๆก็นำปลามาวางบนผัก ซอยกะทิ ซอยขิง วางลงไปข้างบน วางพริกถ้าชอบ แล้วก็โรยด้วยน้ำปลาไทยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆชอบหมูสามชั้น หั่นบางๆวางข้างบนได้ค่ะ Enjoy eating ค่ะเพื่อน หมูหมักน้ำปลาผัดบรอกโคลีและหน่อไม้ฝรั่งใส่แครอทเพื่อเพิ่มสีสันนิดนึงนะคะ วิธีทำเพื่อนๆก็หมักหมู โดยที่เอามันออกให้หมดนะคะ ใส่น้ำปลาลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะ เกลือหิมาลัยนิดหน่อย แล้วก็เพื่อนๆก็ใส่น้ำมันมะกอกลงไปหมักทำให้เนื้อนุ่มค่ะ หมักทิ้งไว้ใส่ตู้เย็นไว้สักครึ่งชั่วโมง เพื่อนๆก็เอากระเทียมสับลงไปเจียวให้สุก หลังจากนั้นก็เอาหมูลงไปผัดสักห้านาที แล้วก็ใส่ผักทุกอย่างลงไป เติมน้ำนิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆจะผัดน้ำหรือใช้น้ำมันมะกอกก็ได้ น้ำมันมะกอกก็ได้นะคะเพื่อนๆ เอาตามชอบเลยค่ะ ปรุงรสโลโซเดียมนะคะ